ที่นี่ยังอยู่ในเขตกรุงเทพนะ พอมาแล้วจะรู้สึกได้ว่าที่นี่กรุงเทพจริงๆใช่ไหม ที่อยู่ตรงนี้ก็คือบารอกัตลั้นลาแลนด์ค่ะ เป็นอะไรที่มากกว่าคาเฟ่ค่ะ เป็นเหมือนสวนหลังบ้านของทุกๆคนเลย บางครั้งเราปล่อยให้ลูกเล่นคนเดียว การที่มาณจุดๆนี้เด็กก็ได้เล่นด้วย เพราะมีกิจกรรมหลายอย่างที่ชวนคนในครอบครัวเนี่ยเข้ามาเล่น ให้อาหารแพะนะคะ แล้วก็จะมีเป็ดเต่าแล้วก็มีกระต่ายม้าจะรู้ว่าเราเป็นยังไง ถ้าเรากลัวม้าก็กลัว พอเด็กได้ฝึกขี่ทำให้เกิดการเขากล้าแสดงออก เพราะเนี่ยคือจุดประสงค์หนึ่งที่เราเปิดให้เข้าฟรี เรารู้ว่าถ้าเด็กชอบอยากกลับมาอีก แล้วถ้าผู้ปกครองต้องเสียค่าเข้า มันไม่ตอบโจทย์เราที่ว่าอยากให้เด็กอ่ะเขามาได้เหมือนออกกำลังกายเหมือนสวนหลังบ้าน ก็คือเท้าความอ่ะเราเป็นคุณครูสอนวิทยาศาสตร์กับเกษตรที่บ้านเองก็ทำเป็นศูนย์การเรียนรู้เกษตรจบวิทยาศาสตร์เกษตรอยากเรียนด้านนี้โดยเฉพาะเลยมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะอยากเรียนด้านนี้เพราะว่าเราผูกพันมากับคุณตาตลอดแบบว่าคุณตาสอนทำเกษตรคุณตาเป็นชาวนากระดูกสันหลังของชาติเราก็เลยเติบโตมากับเขาตั้งมั่นเจตนาว่าเราจะเรียนทางด้านสายนี้เพื่อที่ว่าจบมาก็อยากทำงานอยู่ที่บ้านอยู่กับตา เราเลิกเป็นครูเราดูแลคุณยายอีกท่านหนึ่งเหมือนกันที่เป็นอัลไซเมอร์แล้วก็เป็นพาร์กินสันเขามีที่ดินช่วยเขาขายที่ดินเพื่อที่มารักษาเขาเราก็เลยเริ่มขายที่ดินนะแต่ตอนนั้นก็เลยต้องออกจากคุณครูมาดูยายผันตัวมาเริ่มขายที่ดินคนนู้นก็ฝากขายฝากขายก็เลยมีต้นทุนจากการทำที่ดินน่ะเพื่อมาเริ่มต้นธุรกิจนี้ด้วย พอเราเก็บเงินได้แล้วก็บอกว่าพื้นที่ตรงนี้มันรกตามทั่วไปมันก็จะเสียภาษีเป็นที่ดินรกร้างได้เราขอกลับมาทำตรงนี้ที่อยู่ตรงนี้ก็คือบารอกัตลั้นลาแลนด์ค่ะคาเฟ่แอนด์ฟาร์มเป็นอะไรที่มากกว่าคาเฟ่ค่ะเป็นเหมือนสวนหลังบ้านของทุกๆคนเลยเราเคยในอยู่พื้นที่บริเวณตรงนี้เด็กๆมาก่อนเรารู้ว่ามัน happy ขนาดไหนแล้วเราอยากให้ทุกคนได้สัมผัสแล้วเราก็คิดว่าการเติบโตอย่างเงี้ยทำให้เราเติบโตมาถึงมีมุมมองวิสัยทัศน์อะไรอ่ะเราคิดว่ามันมาจากการเติบโตในวัยเด็กของเราด้วยทำเลยแต่เขาจะเป็นคนแบบนี้เราอยากทำอะไรก็ทำเลยแต่คุณตาอยู่แค่ตอนถึงที่ว่ามันถางป่าแค่นั้นเองเสียดายมาก ค่ะไม่เป็นไรก็เสร็จแล้ว <laughs> จะทำไม่ได้ทำให้สำเร็จค่ะ ทำประโยชน์ให้กับเด็กๆไม่ได้เก็บค่าเข้าอะไรต่างๆไม่ได้เน้นถึงกำไรความใจดีของคุณตามันก็ส่งทอดถึงเราแล้วก็ทำประโยชน์ให้กับชุมชนก็ให้ความดีไปถึงคุณตาในโลกหน้าได้เป็นชาวสวรรค์เขาชอบใจดีกับเด็กๆชอบเล่นกับเด็ก สมัยนี้บางครั้งเราอาจจะจับแต่มือถือบางครั้งเราปล่อยให้ลูกเล่นคนเดียวการที่มาณจุดจุดนี้เด็กก็ได้เล่นด้วยไม่ใช่นั่งเล่นแต่ในห้องเพราะมีกิจกรรมหลายอย่างที่ชวนคนในครอบครัวเนี่ยเข้ามาเล่นก็ในเรื่องของฟาร์มให้อาหารแพะนะคะแล้วก็จะมีเป็ดเต่าแล้วก็มีกระต่ายอะไรที่เด็กป้อนอาหารได้ในการขี่ม้านะคะก็คือว่าม้าจะรู้ว่าเราเป็นยังไงถ้าเรากลัวม้าก็กลัวพอเด็กได้ฝึกขี่ทำให้เกิดการเขากล้าแสดงออกครูที่สอนขี่ม้าก็เป็น เชิงจิตวิทยาด้วย ก็จะเป็นคนในพื้นที่เหมือนกันที่เขาสอนขี่ม้าอยู่แล้ว แต่เรามีพื้นที่เราพยายามดึงให้คนในชุมชนน่ะทำงานที่นี่ทำให้คนในชุมชนน่ะ happy ทั้งในด้านของรายได้ความสุขในสิ่งที่เขาประกอบอาชีพด้วย ขี่ม้าเริ่มต้น ห้าสิบ บาท ขี่ เอ ที วี ก็ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท จะมี เอ ที วี เด็กจิ๋ว ห้าสิบ บาท ให้อาหารสัตว์ต่างๆ ก็อย่างละ ยี่สิบ บาท สนามทรายก็ฟรี พื้นที่ทั้งหมดในที่ประมาณ สามสิบ ไร่ค่ะ เด็กเล่นตั้งแต่เครื่องเล่นกองทรายก็ชอบเด็กแต่ละคนชอบไม่เหมือนกันค่ะแต่ที่แน่ๆคือเด็กแบบร้องไม่ยอมกลับบ้านเพราะเนี่ยคือจุดประสงค์หนึ่งที่เราเปิดให้เข้าฟรีเรารู้ว่าถ้าเด็กชอบอยากกลับมาอีกแล้วถ้าผู้ปกครองต้องเสียค่าเข้ามันไม่ตอบโจทย์เราที่ว่าอยากให้เด็กอ่ะเขามาได้เหมือนออกกำลังกายเหมือนสวนหลังบ้านสามารถที่จะอุดหนุนอาหารเครื่องดื่มของเรามากก็ราคาปานกลางไม่ได้แพงด้วยเมนูของเราก็อร่อยหลายเมนูเลยนะคะพิซซ่าสปาเกตตี้ซอสเนื้อกุ้งราดซอสมะขามแล้วก็จะมีพวกกุ้งทอดเป็นอาหารที่ทานง่ายกับเด็กๆอะค่ะมีประมาณร้อยกว่าบาทขึ้นไปถ้าอาหารที่เป็นตามสั่งก็จะมีประมาณ ห้าสิบ ต้นๆน้ำที่เป็น signature ของเราก็จะเป็นน้ำ Passion บารากัตที่ว่าดื่มแล้วมันจะสดชื่นมาก Pink Lady คู่รักที่มาที่นี่มาที่นี่แล้วบรรยากาศโรแมนติกสถานที่นี้รับจัดอีเวนต์ด้วย บารากัตเป็นภาษาอาหรับที่แปลว่าความเป็นสิริมงคล รวมกับลันลาแลนด์ของจองกันว่าพอมาที่นี่มันก็ลันลาตั้งว่าบารากัตลันลาแลนด์นะคะทุกคนจะมีความสุขความสนุกคนเราจะเยอะเสาร์อาทิตย์ค่ะเคย peak สุดอยู่ประมาณหนึ่งล้านบาทต่อเดือนค่ะช่วงหน้าหนาวเลยอะค่ะเป็นช่วงที่ข้ามเดือนช่วงนั้นอะบรรยากาศคือที่นี่เรียกได้ว่าน้องๆเขาใหญ่คนแบบกางเต็นท์กันกลางคืนคือบรรยากาศ feel มันได้หมดเลยเช่าเต็นท์มีอะไรด้วยเซ็ตปิ้งย่างอะไรต่างๆก็ให้ทางเราจัดเตรียมให้ได้ อยากฝากนะคะใครมีครอบครัวที่รักอยากที่จะให้ลูกเติบโตบนพื้นที่สีเขียวก็สามารถมาสัมผัสที่นี่ได้ที่นี่ยังอยู่ในเขตกรุงเทพนะพอมาแล้วจะรู้สึกได้ว่าที่นี่กรุงเทพจริงๆใช่ไหมวัยรุ่นวัยผู้ใหญ่สามารถที่จะมาผ่อนคลายจากความเครียดจากการทำงานได้หรือผู้ใหญ่มาอาศัยอยู่ในกรุงเทพทำให้นึกถึงต่างจังหวัดเขามาแล้วรู้สึกเหมือนได้เดินริมน้ำได้รำลึกถึงภาพเก่าๆน้องจอกค่ะบนถนนคูคลองสิบถ้าใกล้ก็ใกล้กับวัดสำงามวันธรรมดานะคะจะเปิดตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกาของทุกวันนะคะ นึกถึงเด็กๆนะรุ่นใหม่จะเติบโตมาเป็นยังไงสังคมจะเป็นยังไงเขาเห็นเราอ่ะเป็นพ่อแม่เป็นอะไรเป็นแบบอย่างต่างๆอะค่ะเราก็เลยอยากที่จะแบบว่าเรามีต้นทุนและเรามีเงินต่างๆเราควรที่จะแบ่งปันกับคนอื่นตายไปเอาอะไรไปไม่ได้หมดเลยวิชเราทำจุดนี้เพื่อให้ผลบุญให้กับคุณตาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแบบนี้ค่ะ